จงทำเหมือนว่าเราคือครีเอเตอร์ที่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ <laughs> จงทำเหมือนว่าเราเป็นครีเอเตอร์ที่ประสบความสำเร็จแล้ว คืออะไร คือ 1 มาไลฟ์สด มาไลฟ์สดทุกวัน มาไลฟ์สดเรื่องอะไร มาไลฟ์สดเรื่องที่เราชอบ เรื่องที่เราถนัด ออกสู่สังคม ข้อคิดดีๆ ความรู้ดีๆ ในเรื่องที่เราชอบ ที่เรารู้ ที่เราถนัด แบ่งปันออกสู่สังคมนะคะ <laughs> แต่ถ้าเป็นระดับครีเอเตอร์ที่สร้างรายได้เดือนละเป็นแสนเนาะ ก็คือถ่ายทอดชีวิต แชร์ประสบการณ์ชีวิต ถ่ายทอดชีวิตไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ย ที่เราเห็นๆ กันนะคะทุกคน โดยที่ไม่ต้องไปห่วงว่าจะมีคนเข้ามาดูไหมเนาะ เพราะเราเน้นที่การนำเสนอตัวตนของเราออกไป ความรู้ดีๆ นะคะ ชีวิตที่มีความสุข อะไรที่เป็นความสนุกสนาน ทำให้ผู้คนได้ยิ้มได้หัวเราะอะไรเหล่านั้น แต่ละคนมีอยู่แล้ว แต่ละคนมีอยู่แล้ว ไม่ต้องไปค้นหา ไม่ต้องไปค้นหา เราชอบสไตล์ไหนเราก็ลุยเลยเนาะ ลุยเลย เช่นเพจ Apple พารวย อันนี้เลยค่ะทุกคน เพจ Apple พารวยนี่จะเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ ตัวของตัวเองสูงในเรื่องของแนวคิด แนวคิดดีๆ ที่จะทำให้เราได้แบบ เฮ้ย ตื่นรู้ในทุกๆ วัน ตื่นรู้ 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 ตื่นรู้ขึ้นทุกวัน ดีขึ้นทุกวัน ดีขึ้น ดีขึ้น เมื่อวานไม่รู้ เมื่อวานผิดพลาดเรื่องนี้ วันนี้ได้รู้แล้วโชคดีจังเลย อะไรอย่างเงี้ย มีแต่คำว่าโชคดี โชคดี เรื่องราวต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับเรา มีแต่คำว่าโชคดี มีแต่คำว่าโชคดีค่ะทุกคน แล้วก็เช่นเดิม เวลาแอปเปิลมาไลฟ์ไม่มีคนดู แอปเปิลรู้สึกว่าดี เราได้ฝึกพูดทุกคน เวลาไม่มีคนดูเนี่ยยิ่งดีนะคะ ยิ่งทำให้เราได้ฝึกพูดเนาะ ใช่ไหมทุกคน การมาไลฟ์สดพูดคนเดียวทุกวันเนี่ยทำให้เราพูดเก่งขึ้นพัฒนาตัวเอง จากเป็นคนที่น้ำเสียงดุดัน น้ำเสียงจะแบบดูแข็งๆใช่ไหม ตอนนี้แอปเปิลก็ไปฟังของตัวเองไลฟ์สด ก็ทำให้เรารู้ว่า เราชอบคนที่พูดเสียงนุ่มๆ เราชอบคนที่พูดเสียงเพราะๆ เราก็ต้องฝึกฝนตัวเอง ให้เราแบบเก่งขึ้นนะทุกคน อันนี้คือมุมมองส่วนตัวนะคะ อันนี้คือมุมมองส่วนตัวเนาะ เพราะว่าวัตถุประสงค์หลักของเราคือการอยากจะมาพูดเรื่องดีๆ ใช่ไหม เราก็เหมือนกับ speaker <laughs> หรือทอล์กโชว์หรืออะไรแล้วแต่จะเรียกเลยนะคะ เป็นนักพูดอะทุกคนนักพูดเนาะดังนั้นแอปเปิลเลยแบบฝึกตัวเองอยากจะแบบพูดให้นุ่มนวลนะคะ พูดให้นุ่มนวลเหมือนที่เราชอบ เราชอบคนพูดนุ่มนวลเพราะๆเราชอบคนพูดเพราะใช่ไหมเราก็ต้องฝึกฝนตัวเองแหละเนาะทุกคนเนาะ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 สนุกดีนะคะ ตอนนี้ การมาไลฟ์สดนี่คือความสนุกไปแล้วนะคะ ตอนนี้ ยังไม่ทันเข้าสู่หัวข้อจัดระเบียบก่อน จัดระเบียบหมวกผู้ดีอังกฤษแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ยังไง หมวกผู้ดีอังกฤษยังไง มันต้องแบบลงมานิดนึงเนาะอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน เออ หมวกผู้ดีอังกฤษ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ใครที่ชื่นชอบเรื่องนี้เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ เพจ Apple พารวยจะเป็นความชัดเจนในการพูดถึงสิ่งดีๆ ต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับตัวเราที่เป็นแบบวิทยาศาสตร์นะคะเพื่อนๆ เป็นวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ก็คือความคิดและอารมณ์ ความคิดและอารมณ์นะคะทุกคน ใครไม่ชอบเรื่องพวกนี้ก็กดข้ามไปเลยเด้อ ใครที่ชอบพัฒนาตัวเองก็ฟัง ฟังเพราะว่าจะได้รับประโยชน์นะจ๊ะใครที่ชอบพัฒนาตัวเองฟังทุกคน ใครที่อยากดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาฟัง คุณคือคนกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองนะคะ วันนี้เราจะให้เรารู้เลยนะทุกคนว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา มาจากความคิดและอารมณ์ของเรา มาจาก IQ และ EQ ของเรา IQ และ EQ เลย IQ ดีความคิดก็จะดี EQ ดีอารมณ์ก็จะดี ตรงๆแบบนี้เลยนะคะ ตรงๆแบบนี้เลย คอมเมนต์ทักทายพูดคุยมาได้เลย ใครอยากจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ที่เป็นวิทยาศาสตร์ คุณคือคนกำหนดชะตาชีวิตของคุณ หากต้องการที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ หากต้องการอธิษฐานขอพร ให้ตั้งสติ ให้ตั้งสติ คิดถึงเรื่องดีๆ ทำที่ไหนก็ได้ อยู่ที่ไหนก็ทำได้เลย เมื่อเกิดความทุกข์เกิดขึ้น เราสามารถที่จะตั้งสติคิดถึงสิ่งดีๆที่เราปรารถนา คิดถึงสิ่งดีๆที่เราปรารถนา แล้วก็รักษาอารมณ์ที่ดี คือเลือกที่จะมีอารมณ์ที่ดีนะคะ ด้วยการอธิษฐานแล้วก็ยิ้ม การอธิษฐานที่ทรงพลังคือการคิดถึงสิ่งที่เราปรารถนา ข้อที่1นะคะ เลือกมีความคิดที่ดี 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 คิดถึงสิ่งที่เราปรารถนา ข้อที่2อารมณ์ดียิ้ม ราวกับว่าเราได้มาแล้ว เราจะสมหวังนะ เราอยากจะสุขภาพดี เราก็คือตอนนี้เรามีสุขภาพที่ดีแล้ว เราอยากจะมีเงิน เราก็รู้ว่าเรามีเงินแล้ว ข้อที่3คือ เลือกสิ่งแวดล้อมที่ดี เลือกสิ่งแวดล้อมที่ดี ถ้าเราเป็นคนอารมณ์ร้อน เราเป็นคนใจร้อน เราก็ต้องไปอยู่ในสถานที่ที่เย็น ถ้าเราคือคนอารมณ์ร้อน เราใจร้อน เราต้องเลือกสิ่งแวดล้อมที่เย็น คนที่อารมณ์เย็นอยู่แล้วก็จะมีวิธีเลือกสิ่งแวดล้อมเนาะ คนที่ใจเย็นอยู่แล้วจะมีวิธีการเลือกสิ่งแวดล้อมที่เหมาะกับตัวเขาเองอยู่แล้ว ข้อที่ 4 <laughs> ข้อที่ 4 เลือกคบคนคิดดี วันนี้ใช้คำว่าเลือกทั้ง 4 ข้อเลย เพราะหัวข้อที่แอปเปิลจั่วไปคือ หัวข้อที่แอปเปิลจั่วไปก็คือ คุณคือคนกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองใช่ไหม ดังนั้น ช่วงนี้คือปลุกพลังแล้วนะ ช่วงนี้คือช่วงปลุกพลังแล้วนะเพื่อนๆ คุณคือคนกำหนดชะตาชีวิตของคุณเอง ดังนั้นคุณคือผู้เลือกนะคะทุกคน คุณคือผู้เลือกเลยนะคะ ให้รู้ไว้เลยว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ในอดีตช่างมันทุกคน เราต้องอยู่ในปัจจุบันขณะนะคะ ผู้เลือกในที่นี้ ผู้เลือกในที่นี้คือ เราจะต้องมาจูนตัวเองให้อยู่กับปัจจุบันขณะ ตัดสินใจตอนนี้เลย อย่าไปคิดวงเวียน อย่าไปคิดเรื่องราวในอดีต อย่าไปคิดเหตุการณ์ซ้ำๆ อย่าไปคิดถึงปัญหา อย่าไปคิดถึงความเป็นไปไม่ได้ มีแต่ความเป็นไปไม่ได้ อันนู้นก็ทำไม่ได้ อันนี้ก็ทำไม่ได้ มีแต่ความเป็นไปไม่ได้ ทำอันนั้นก็ผิด ทำอันนี้ก็ผิด ทำอันนั้นก็ไม่ดี ทำอันนี้ก็ไม่ดี มีแต่ความเป็นไปไม่ได้เลย ชีวิตในอดีตมีแต่ความผิด มีแต่ปัญหา มีแต่รุงรัง มีแต่อะไรไม่รู้สารพัด หยุด คุณคือคนกำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง ตอนนี้ now เดี๋ยวนี้ now เลย เลือกที่จะคิด คุณตัดปัญหาทั้งหมดออกไป หยุดนะคะ เลือกคิดถึงสิ่งดีๆที่คุณอยากได้ เลือกมีอารมณ์ที่ดี ทำยังไง ถ้ารู้สึกยิ้มไม่ออก ขำไม่ออก มันต้องมีอะไรที่ทำให้เรามีความสุข ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งในหัวเราเนี่ย ที่มันจะทำให้เรามีความสุข อารมณ์ดีขึ้นมาใช่ไหม เราเอาตัวเองเลย ถ้าเราดูหนังแล้วเรามีความสุขก็ดูหนังดูละคร ถ้าเราดูตลกแล้วเรามีความสุขก็ดูตลก หรือเราไปสถานที่ไหนแล้วเรามีความสุขเราไป เนี่ยคือการเลือกมีอารมณ์ที่ดี เลือกสิ่งแวดล้อมที่ดี รู้ว่าตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยยังรุงรังอยู่ สถานที่ตรงนี้เต็มไปด้วยมลพิษนะคะ เต็มไปด้วยอากาศที่ไม่บริสุทธิ์ เอาตัวเอง เลือกสิ่งแวดล้อมที่ดีพาตัวเองไป และอันที่สี่คือเลือกคบคนคิดดี เพราะในเวลาที่เรามีปัญหา นั่นหมายถึงเราอยู่ในโฟลว์เดียวกับปัญหา ถ้าเราอยู่ในโฟลว์เดียวแต่ปัญหากับปัญหา เราจะอันนั้นก็ทำไม่ได้ อันนี้ก็แก้ไม่ได้ โอ้ อันนั้นก็ทำไม่ได้นะ ยังไม่ได้นะ ยังขาดทุนอยู่ กำไรยังไม่มี ทำไม่ได้ ลูกค้าไม่มี โทษสารพัดสารเพ โทษสารพัดสารเพ อันนั้นแหละคือเรากำลังอยู่ในโฟลว์เดียวกับปัญหา ถึงต้องมีข้อที่สี่ เลือกที่ปรึกษา หรือว่าเลือกคนเนาะ เลือกเพื่อนหรือใครก็ตาม เราอยากคบใคร คบคนคิดดี เพราะเขาจะสามารถดึงคุณออกมาจากปัญหาได้ เวลาคุณคิดอะไรก็เป็นปัญหา คนเรามันเป็นทุกคน เพราะหน้าที่การงานที่เราเจอผู้คนที่เรารู้จัก แต่ถ้าเรามีคนที่คิดดี คบคนที่คิดดีอยู่ ในมุมมองที่เรารู้สึกว่าเรื่องนี้แย่จัง สมมุติว่าวันนี้เรารู้สึกว่าเรื่องนี้แย่จังเลย เฮ้ย ห่อเหี่ยว ใจแฟบ เศร้า เศร้าเหลือเกิน คนที่เราคบเขาคิดดีใช่ไหม เขาก็จะให้แง่คิดให้มุมมองที่ดีกับเราได้ เขาจะให้แง่คิดให้มุมมองที่ดีกับเราได้ วันนี้ไม่มีใครคอมเมนต์ไม่เป็นไรนะคะแอปเปิลไม่ซีเรียสทุกคนเพราะสิ่งที่แอปเปิลพูดอ่ะจะสามารถที่จะไปช่วยใครได้แน่นอน เพราะมันเป็นความจริงที่ทุกคนต้องเจอ ถ้าคนที่ไม่รู้เรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นเขาก็จะต้องไปกราบไหว้ หรือว่าไปแบบ ไปเสียเงินไปกับเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างโดยที่ไม่ได้มองที่ภายในของตัวเอง ไม่ได้มองที่ภายใน มองแต่ภายนอกหมดเลย มองแต่ภายนอก ฉันจะทำยังไงให้ฉันได้เงินมาฉันจะทำยังไงให้งานฉันราบรื่นฉันจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์ของฉันดี อะไรต่างๆ เราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้นะคะทุกคน เราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะเปลี่ยนสมองความคิดของเราได้ เราสามารถที่จะเปลี่ยนโปรแกรมจิตใต้สำนึกของเราใหม่ได้ทุกคนต้องรู้เรื่องนี้นะทุกคน แค่เพื่อนๆได้มาเจอไลฟ์นี้ของ Apple ใช่ไหมแล้วเพื่อนๆรู้เลยเหอะว่าเฮ้ยมันมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอคือเราสามารถที่จะ สร้างสถานการณ์ ที่คุณเจออยู่ปัญหาตอนนี้ปัญหาที่คุณเจออยู่ตอนนี้ คุณสามารถที่จะเปลี่ยนให้เป็น เรื่องที่ดีได้เลย ด้วยการบอก โชคดีจังเลย แค่พูดคำนี้ ให้จิตใต้สำนึกเรารู้ว่าโอ้ดีจังเลยคือการตื่นรู้ทุกคน คือการที่จะบอกว่า เรากำลังจะเปลี่ยนตัวเอง เรากำลังจะเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่าง ในตัวของเรา เพื่อให้สามารถแก้ปัญหาตรงนั้นได้สามารถที่จะ ก้าวข้ามผ่านปัญหานั้นได้ ทุกคนเห็นไหม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพการเงินการงานความรักได้หมดเลยด้วยการฝึกคิดถึงสิ่งดีๆ ในปัจจุบันขณะเราก็พูดด้วย นั่งพูดอยู่คนเดียวก็ได้นะทุกคนแรกๆนะ ฉันอยากได้อันนี้ ฉันมีชีวิตแบบนี้ ฉันกลับมาแข็งแรง อะไรเหล่านี้ทุกคน อะไรเหล่านี้ นะทุกคน แอปเปิลมีหน้าที่มาพูดเรื่องนี้นะ พูดไปเรื่อยๆ เลยนะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้มีเนื้อหาเกี่ยวข้อง ไม่ได้แบบว่าอยากจะเป็นคนที่จะกำหนดชะตาชีวิตของคนเอง ก็ไม่ต้องมาดูนะคะ ไลฟ์นี้มาช่วยคนที่อยากจะประสบความสำเร็จในอะไรบางสิ่งบางอย่าง อยากจะดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามา อยากจะแก้ปัญหา อยากจะก้าวผ่านปัญหา อยากจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ นิสัยเดิมๆ ไม่เอาแล้ว ฉันจะเป็นคนใหม่ ฉันจะเลือกชีวิตแบบนี้ บอกกับตัวเอง ฉันจะเลือกชีวิตแบบนี้ แล้วก็นี่เลย เลือกสี่นี้ สี่อันนี้เลย คือเลือกที่จะคิดถึงแต่สิ่งดีๆ เลือกที่จะมีอารมณ์ที่ดีในทุกๆ ขณะ เลือกสิ่งแวดล้อมที่ดี แล้วก็เลือกคบคนที่คิดดี จะเสริมพลังเราทุกคน เสริมพลังเราคนที่คิดดีนะคะทุกคน ดังนั้นฝึกไปด้วยกันค่ะทุกคน รับประกันนะคะ รับรองการันตีเลยนะคะ ว่าหากเพื่อนๆ ฝึกฝน แล้วก็ทำสิ่งเหล่านี้ได้ในทุกๆ วัน เพื่อนๆ อยากได้อะไรมันจะปิ๊ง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  นู่นมันจริง นี่มันจริง นู่นมันจริง เป็นอย่างนั้นจริงๆ นะคะ หากชื่นชอบก็คอมเมนต์เห็นด้วยมาได้นะคะ หากไม่ชื่นชอบก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆ หากชื่นชอบมากๆ อยากจะสนับสนุนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะคะทุกคน ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมเนาะ ไม่ว่าจะย้อนหลังหรือว่ามาดูตอนนี้แต่ว่าไม่ได้แสดงตัวยังไง แอปเปิลขอบคุณมากๆ นะคะ ขอให้เพื่อนๆ มีวันที่ดีในทุกๆ วัน มีความสุขในทุกๆ วัน คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะทุกคน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ วันนี้ บ๊ายบาย